บรรยากาศในสวนทุเรียนนะครับ อำเภอลับแลนะครับ ถ่ายทอดให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นลองกองนะครับกำลังออก ผลผลิตนะครับ ก็เดินทางไปในสวนนะครับ ก็เต็มไปด้วยต้น ลองกองต้นลังสาดต้นทุเรียนก็ปนๆอยู่ในนี้แหละครับ ก็ ชาวสวนเขาจะรู้กันนะครับคือแบ่งกันเป็นล็อกๆนะครับสวนใครสวนมันไป อันนี้ครับลองกองกำลัง กำลังติดช่อนะครับอีกสักหน่อยจะถ่ายให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ สวน อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครับป่าบรรยากาศดีมากครับอยู่ในสวนนี่ เย็นสบายนะครับ ก็ ทางราชการเขาจะทำทางอย่างนี้นะครับเป็นทางมอเตอร์ไซค์เพื่อ ลำเลียงผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นลองกอง ทุเรียน อันนี้ก็คือต้นมะไฟนะครับ เต็มเลยไม่มีใครกินนะครับ นี่ก็ลองกองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสวนลองกองครับ อุดมสมบูรณ์เพราะดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ปุ๋ยเคมีไม่มีครับสวนแถวนี้ครับ นี่ลองกอง กองช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะนี่เขาแต่งแล้วนะครับ อีกหน่อยมันจะมีช่อใหญ่มากถ้ามันเป็นลูก ทุเรียนเขาก็มีนะครับต้นทุเรียนเขาปลูกตามธรรมชาตินี่แหละครับ ไม่ได้จัดแปลงไม่ได้ บำรุงอะไรมากมาย ถึงเวลาก็มาฟันหญ้าเป็นปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมงเคมีอะไร ถ่ายบรรยากาศไปนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะแยะนะฮะ นี่ ต้นไม้ใหญ่สูง เป็นภูเขาเหล่ากานะครับ นี่เป็นลองกองที่เขา ต่อยอดมาจากต้นลางสาดสมัยก่อนนะครับ เสียบยอดไว้มันก็กลายเป็นลองกองนะฮะ อันนี้ช่อจะสวยมากนะครับถ้ามันโตขึ้น ชาวสวนก็ตัดแต่งแล้วนะครับ การเดินเข้าสวนนะครับ ก็มีทางเดินไป สวนใครสวนมันนะครับ อันนี้นี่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 เขากำลังต่อทุเรียนอยู่นะครับ ทุเรียนบ้านเขาต่อเป็นทุเรียน หมอนทองนะครับ นี่ต้นไม้ยักษ์นะครับ ใครก็ว่าใหญ่แต่บ้านผมนี่เต็มที่ <laughs> ต้น <laughs> ไม่รู้กี่คนโอบครับ บรรยากาศสวยๆนี่ลองกองต้นนี้ดกมากเลยนี่ครับ ดกมากดูดีๆนะครับเดี๋ยวสุกแล้วจะมาถ่ายให้ดูจะสวยงามมากเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ก็ทางกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นลองกอง นี่โอ้โหต้นนี้ยังดก อืมซูมเข้าไปใกล้ๆเลย ต้นไม้ยักษ์นะครับรักษาไว้นะครับชั่วลูกชั่วหลานครับไม่ตัดกันนะครับชาวสวนเขาก็ไม่ตัดนะครับ ต้นลองกองนะครับ ในป่ามันก็จะมีน้ำธรรมชาตินะครับเป็นห้วย เขาเรียกน้ำห้วยน้ำหนอง น้ำห้วยนะครับ น้ำนี่จะใสไหลเย็นตลอดเวลานะครับ ร่มรื่นครับ หน้าทุเรียนเขายังสวยเลยครับ นั่น นี่ต้นทุเรียนเขายังไม่ได้ตัดนะครับ เป็นลูกยังสวยเลยครับ อันนี้ก็เป็นมังคุดนะครับ นี่มังคุดเขาก็มีลูกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นสวนทั่วๆไปนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ